คุณชื่ออะไรคะ
อียอน
อายุเท่าไหร่
36
แล้วอายุจริงล่ะ
1,600 No comment
มีหางทั้งหมดกี่หางคะ
เก้าหาง ไม่ได้จะถามคนอื่นแบบนี้ได้ไงเล่า No comment
การดูแลทั้ง9หางคงลำบากแน่ใช่ไหมคะ
อ๋อ นี่ไง ทั้งแชมพูและครีมนวดต้องเป็นยี่ห้อดัง ส่วนทรีทเมนต์ก็ต้องใช้ ไม่ขอตอบ
อาหารที่ชอบคืออะไรคะ ตับเหรอ
อ๋อสมัยนี้ใครเขาชอบกินตับกันอยู่อีกแล้ว มิ้นท์ช็อกโกแลต
ทำไมถึงชอบมิ้นท์ช็อกล่ะ
ทั้งสีและรสชาติสดชื่นถึงใจ มันคือการผสมผสานที่ลงตัว ระหว่างความสดชื่นและความหวาน รวมถึงกลิ่นที่ดึงดูดด้วยครับ ผมรักน้องมิ้นท์ช็อกมากที่สุดเลยนะครับ
งั้นมาถึงคำถามสุดท้ายนะคะ คุณมาทำอะไรที่นี่คะ
ผมมาที่นี่ก็เพราะว่าตามหาคนคนหนึ่ง
เรียบร้อยค่ะ
ผมก็มีคำถามเหมือนกัน คุณตามหาคนแบบไหนอยู่เหรอครับ
ฉันว่าคุณถามผิดนะ ที่ฉันกำลังตามหาอยู่นะไม่ใช่คนสักหน่อย แล้วฉันก็ เพิ่งเจอเขาเมื่อกี้นี้เอง